สวัสดีครับ ฟังข่าวกีฬาในเช้าวันนี้กันก่อนนะครับ ไปกันที่ แชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อคืนนี้ไลป์ซิกชนะแอตเลติโกมาดริดสองประตูต่อหนึ่งนะครับ ก็คนทำประตูนะครับ ก็ดานี่โอโมให้กับไลป์ซิกนะครับ เจ้าเฟลิกซ์ตีเสมอให้กับแอตเลติโกมาดริด แล้วก็ไทเลอร์แอดัมส์นะครับ ยิงประตูชัยนาทีที่ แปดสิบแปด ทำให้ไลป์ซิกก็ เข้ารอบรองแชมเปี้ยนส์ลีกครั้งแรกนะครับ ก็แน่นอนเพิ่ง เอ่อมีชื่อทีมนี้มาได้แค่ สิบเอ็ด ปีเท่านั้นนะครับ ไปกันที่คริกเก็ตนะครับ อังกฤษกับปากีสถานก็ เมื่อวานมีฝนนะครับ ทำให้ตีได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่ แต่ว่า อังกฤษก็ทำได้ดีกว่าแน่นอนนะครับ ใน การแข่งขันเมื่อวานนี้ ปากีตีไป หนึ่งร้อยยี่สิบหก เสียไป ห้า แล้วนะครับ โดยที่ อาบิดอาลีนั้นตีได้ หกสิบ ให้กับปากีสถานนะครับ ก็ ถ้า มีถ้าที่จะมีปัญหาที่อังกฤษจะไม่ได้ไปเล่นในการแข่งขัน เทสชิงแชมป์โลกรอบชิงชนะเลิศที่ตัวเองจะเป็นเจ้าภาพที่ลอร์ดส์ในปีหน้าก็ต้องเกิดจากน่าจะเกิดจากฝนนะครับ เบียงค่าอังเดรสคูนะครับแชมป์ ยู เอส Open ปีที่แล้วในส่วนของเทนนิสหญิงนะครับไม่ไปแข่ง ยู เอส Open ปีนี้นะครับ ก็ อังเดรสคูนั้น ไม่ได้แข่งตั้งแต่การแข่งขัน ดับเบิลยู ที เอ Finals เมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้วนะครับ ก็ เอ่ออันเดรสคูบอกว่าต้องการใช้โอกาสนี้ที่จะสนใจใน สภาพความฟิตนะครับแล้วก็ต้องการความมั่นใจว่าตัวเองจะสามารถกลับมาเล่นได้ในการแข่งขันเทนนิสปกตินะครับ อังเดรสคูนั้นตอนนี้อยู่อันดับหก ในตารางมืออันดับทั้งหมดนะครับ เอ่อ ซึ่งข่าวนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับโนวัคโจโควิชด้วยไปที่โยโควิชกันก่อนนะครับโนวัคโจโควิชบอกว่าจะไป ยู เอส Open นะครับก็หลังจากที่ ราฟาเอลนาดาลนั้นไม่ไปแข่งนะครับก็โยโควิชก็คงคิดว่าเป็นโอกาสที่ดีในการ เพิ่มจำนวนแกรนด์สแลมของเขาเข้าไปอีกนะครับ บอกเขารู้สึกดีใจที่ เขาจะได้กลับไปแข่งเขาอยากกลับไปแข่งขันนะครับก็ โยโควิชก็อย่างว่าแหละก็คือเพิ่งจัดรายการเทนนิส บอลข่านทัวร์ไปก่อนหน้านี้แล้วเราปรากฏว่ายกเลิกเพราะว่าตัวเองติดโควิด สิบเก้า นะครับ ก็ตามนั้นนะครับสำหรับ โยโควิชก็น่าจะเป็นเต็งหามนะครับในการแข่งขัน ยู เอส Open ปีนี้ เทนนิสอีกข่าวหนึ่งนะครับ เซเรนาวิลเลียมส์ชนะวีนัสวิลเลียมส์ในการแข่งขัน Top Seed Open ที่เคนทักกี้นะครับเซเรนาชนะ สามต่อหก หกต่อสาม และ หกต่อสี่ เข้ารอบรองเอ้ยเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศไปได้นะครับตอนนี้สถิติของเซเรนาก็ กว้างขึ้นไปอีกนะครับชนะ สิบเก้า แพ้ สิบสอง นะครับ สนุกเกอร์ชิงแชมป์โลกนะครับ ก็ ผลการ แข่งขันนะครับ มาริโอซาลิแวนตามมาร์คเซลบี้อยู่ เจ็ดต่อเก้า เฟรม แต่ว่าวันนี้จะเล่นกัน สอง session นะครับ ในวันสุดท้าย สี่โมงเย็น แล้วก็ตีหนึ่งนะครับ ไคเลวิลสันนำแอนโทนีแม็กกิลอยู่ สิบสามต่อสิบเอ็ด นะครับ วันนี้เล่น session เดียวตอน สองทุ่มครึ่งนะครับ ก็ใครได้ สิบเจ็ด เฟรมก่อนก็จะเข้าชิงชนะเลิศ มีข่าวออกมาด้วยนะครับว่า เอ่อทางรัฐบาลอนุญาตให้แฟนเข้าชมในการแข่งขันเสาร์อาทิตย์นี้นะครับ ก็ดีจะได้ไปชมรอบชิงโดยทั่วกัน เอ่อจักรยานนะครับ คริส ฟรูมก็เสียเวลามากขึ้นไปอีกในการดวลกับอีแกนเบอร์นาลแล้วก็คนอื่นนะครับ โดยที่คนที่ชนะนั้นพริมอส โรดลิชนะครับ ชนะใน stage ความยาว หนึ่งร้อยสามสิบห้า กิโลเมตรนะครับ เบอร์นาลอันดับสิบ ฟรูมอันดับ สี่สิบเก้า นะครับ ก็การแข่งขันดอลฟีนก็รายการสุดท้ายของทัวร์เดอฟรองซ์นะครับ แต่ก็อย่างว่าคืออีแกนเบอร์นาลก็น่าจะเป็นผู้นำแหละในการแข่งขัน ทัวร์เดอฟรองซ์ของทีม เอ เนออส นะครับ เอ่อการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยทั้งหมดยกเว้นอเมริกันฟุตบอล ยกเลิกไปแล้วนะครับในสหรัฐอเมริกาจากประกาศของ เอ็น ซี เอ เอ ก็แน่นอนบาสเกตบอลเป็น หลัก นะครับ ในส่วนของ ทางสมาคมรวม เอ็น ซี เอ เอ นะครับได้กล่าวว่าบางกีฬาอย่างเช่นฟุตบอลนะครับและวอลเลย์บอลหญิงนะไม่มีมหาวิทยาลัยเยอะเพียงพอที่จะสามารถจัดการแข่งขันได้เป็นกิจลักษณะนะครับส่วนอเมริกันฟุตบอลก็ บาง conference ก็ยังเล่นอยู่แล้วก็ตอนนี้ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันว่าจะมีข่าวว่ามหาวิทยาลัยใดจะต้องย้าย conference ไปเล่นบ้างนะครับในฤดูกาลที่จะมาถึงนี้ก็อย่างน้อยก็ยังจะทำให้ช่วงปีใหม่ก็ยังมีอเมริกันฟุตบอลมหาวิทยาลัยใน รอบ ที่ เอ็น บี เอ นะครับสถิติเพลย์ออฟติดต่อกันของ ซานโตนิโอ สเปอร์ส มาถึงตอนจบแล้วนะครับหลังจากที่ สเปอร์ส ไม่ได้เข้าเพลย์ออฟก็สถิติตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็ ยี่สิบสอง ปีติดต่อกันนะครับเป็นสถิติ สูงสุดตลอดกาลร่วมกับ Syracuse Nationals ซึ่งเป็น Philadelphia เซเว่นตี้ซิกเซอร์ส นะครับปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับ แต่อย่างว่านะครับ Spurs ก็เป็นอันดับหนึ่งในสายตะวันตกตลอดกาลที่รองลงมานะครับที่มี ยี่สิบ ฤดูกาลเนี่ยก็ Portland Trail Blazers นะครับ สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ยี่สิบเอ็ด นะครับแล้วก็ Utah Jazz นะครับ สองพันห้าร้ ยี่สิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะครับ ก็แจ๊สก็อย่างว่าก็คือ ยุคของจอห์นสต็อกตันเป็นหลักนะครับ Portland Trail Blazers ก็รองแชมป์สองครั้งในนี้คลายเด็กสเตอร์แล้วก็อีกหลายๆคนนะครับ เรา ไปกันที่กีฬาอื่นๆนะครับ Washington Nationals ใน เบสบอลนะครับก็เอ่อสตีเฟนสตาร์สบุกอีกแล้วนะครับก็เป็นข่าวหลังจากที่ไป ตะโกนกับผู้ตัดสินนะครับว่าเออให้บอลให้ strike นั้นไม่ถูกต้องนะครับ ก็เลยโดนไล่ออกไปในเกม เมื่อวานนี้ที่ Citi Field ที่บ้านของเมทส์นะครับ ก็น่าจะเป็นการโดนไล่ที่เป็นประเด็นมากที่สุดนะครับ เพราะว่าโดนไล่ทั้งที่ตัวเอง ไม่ได้เล่นในเกมอยู่ ตอนนี้ข่าวไม่เยอะขนาดนั้นนะครับอ่ะ ผลฟุตบอลก็อย่างที่ว่า อาร์ บี ไลป์ซิกชนะแอตมาดริด สองหนึ่ง นะครับ แล้วก็วันนี้ฟุตบอลจีนรัสเซียอุ่นเครื่องของเนเธอร์แลนด์ด้วยนะครับ ออสเตรเลียนฟุตบอลนะครับก็เมื่อวานซิดนีย์ก็ชนะ ซิดเอ่อซิดนีย์สวอนชนะซิดนีย์ไจแอนท์ไม่ยากนะครับ หกสิบหกต่อยี่สิบห้า วันนี้มีคู่หนึ่งนะครับ ที่เมอร์ติคอนสเตเดียมที่โกลด์โคสต์นะครับจีลอง มียี่สิบแปดแต้มเจอกับพอร์ตแอดิเลดมีสามสิบหกแต้มจากสิบเอ็ดจากสิบเอ็ดเกมนะครับก็คู่นี้สนุกนะครับคิดว่าแต่แต่ว่าทีมเยือนตอนนี้ได้เปรียบอยู่ ในส่วนของรักบี้ลีกที่ซิดนีย์คริกเก็ตกราวด์นะครับซิดนีย์รูสเตอร์สแพ้ให้กับเมลเบิร์นสตอร์มหกต่อยี่สิบสี่นะครับก็เป็นชัยชนะเมลเบิร์นนะครับวันนี้มี ทั้งหมดสองคู่เหมือนเดิมบ่ายสามนิวซีแลนด์เจอกับเพนริธจ่าฝูงนะครับแล้วก็พารามัต ชาก็เบียดจ่าฝูงอยู่เจอกับเซนต์จอร์จนะครับ ก็คิดว่าเพนริธกับพารามัตนาก็ไม่น่าพลาดในเกมนี้แต่อย่างใด การแข่งขันในส่วนของ เอลีกออสเตรเลียนะครับคู่นิวคาสเซิลกับเวลลิงตันกับนิวคาสเซิลชนะ สามศูนย์ เดี๋ยวมีเกมในวันพรุ่งนี้นะครับ สุดท้ายฟุตบอลวันนี้บาร์ซ่าบาเยิร์นหนูเป็น ประเด็นใหญ่ของการแข่งขันวันนี้เลยนะครับ เอ่อ ยังคิดว่าบาร์ซ่าน่าจะเบียดได้ ลูกหนึ่งแต่คิดว่ามีสกอร์ ทั้งคู่แต่ว่าในบาร์นี้ฮอตมากเลยแล้วถ้า บาร์ซ่าหยุดเลยว่าไม่อยู่ผมคำนวณผมก็จะผิดเหมือนกันนะเอาจริงอ่ะ ก็ เมื่อวันนี้ยังมีอย่างที่ว่ามีรัสเซียมีอะไรด้วยนะครับ ที่ Formula E ก็จบฤดูกาลอย่างเป็นทางการนะครับก็เอ่ออันโตนิโอเฟลิกซ์ก็ชนะไปแต่สนามเมื่อวานนี้ได้ที่เก้านะครับสต็อฟเฟลฟันดอนชนะเมื่อวานนี้และก็ทำให้ได้อันดับสองในตารางคะแนนรวมที่สุดเพราะชองอลิกเวิร์นั้นได้ที่เจ็ดนะครับ เซบาสเตียนบูเอมี่ ก็ขึ้นมาได้ที่สี่นะครับได้ที่ได้ที่สามในสนาม เมื่อวานนี้ แล้วก็โอลิเวอร์โรแลนด์ที่อยู่ที่สองก่อนแข่งนะครับตกไปอยู่อันดับห้าเมื่อวาน retire นะครับก็ตามนี้นี่คือห้าอันดับแรกของการแข่งขัน Formula E แต่ยังว่า สองถึงห้า นี่ห่างกันแค่สี่คะแนนเท่านั้นเองนะครับ ไปที่เบสบอลกันบ้างดีกว่าครับก็เอ่อในช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้นะครับก็จะมี ตาราง ก็ก็คือ แทมปาเบย์ไปเยือนโตรอนโตนะครับบอสตันเยือนนิวยอร์กอีกแล้วนะครับนิวยอร์กเมทส์เยือนฟิลาเดลเฟียพิตต์สเบิร์กเยือนซินซินเนติคลีฟแลนด์เยือนดีทรอยต์แอตแลนตาเยือนไมอามี่วอชิงตันเยือนบัลติมอร์ เคซีเยือนมินนิโซตามิลวอกกี้เยือนชิคาโกคับส์เท็กซัสเยือนโคโลราโดซีแอตเทิลเยือนฮิวสตันซานดิเอโกเยือนแอริโซนา แอล เอ Dodgers ไปเยือน แอล เอ Angels โอ๊กแลนด์เยือนซานฟรานซิสโกนะครับแล้วก็เกมที่ ยังมีเกมที่เลื่อนไปก็บัลติมอร์เยือนวอชิงตันอันนี้ก็สับบ้านนะครับแล้วก็เซนต์หลุยส์เยือนชิคาโกเซนต์หลุยส์ก็ไม่ได้เล่นมานานแล้วนะครับ ในส่วนของตารางนะครับก็เริ่มจะชัดเจนมากขึ้นใน การไปเพลย์ออฟนะครับตอนนี้ ก็ เอ แอล East ตอนนี้ก็เห็น Yankees นำอยู่ก็จริงนะครับแต่ก็ Rays กับ Orioles ไล่มาที่เหลือก็เริ่มห่างนะครับ สาย เอ แอล Central อันนี้ยังโอเคอยู่นะครับยัง บี้กันได้ทุกทีม Royal อาจจะห่างหน่อยนะครับอีกสี่ทีมที่เหลือยังเล่นได้ เอ แอล West ตอนนี้ Oakland Athletics ก็เริ่มทิ้งนะครับก็ทิ้งอันดับอื่นๆไปประมาณสี่เกมเป็นอย่างน้อยแล้วนะครับ National League East กันบ้างนะครับก็ Marlins กับ Braves นี่ก็ยัง แย่งกันได้อยู่นะครับแต่อย่างว่า Marlins หายไปหลายเกมนะครับก็ดูว่าเกมที่จะต้อง เล่นนั้นจะทำได้ดีแค่ไหนนะครับที่ Central นะครับทีมที่ ร้อนแรงมากๆทีมหนึ่งก็คือ Chicago Cubs นะครับที่ ดูจากนี่ก็คือเป็นทีมที่แพ้น้อยสุดในตอนนี้นะครับสิบสองแพ้สามจากสิบห้าเกมเท่านั้นนะครับ ส่วนที่เหลือก็ตามห่างหมดนะครับอย่าง Cardinals อันนี้คือไม่ได้เล่นนะครับแต่ว่าช่วงแรกๆผลงานก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ สุดท้ายในสาย National League West นะครับก็ ยังบี้กันอยู่นะครับระหว่าง Rockies Dodgers แล้วก็ Padres นะครับที่เหลือก็เริ่มห่างออกไปนี่คือทั้งหมดของรายการในวันนี้นะครับสวัสดีครับ